สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่อง ลุงแอบ้านนา มื้อนี้ลุงแอบ้านนาจะพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิงจะมาใส่นี่ครับผม ครับ พามาใส่อันนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม ใส่ตุ้มปลาไหลครับ นี่ ตุ้มปลาไหล กับเนื้อกันนี่ครับผมเนื้อหอย หอยก็ได้จาก ไส้กุ้งแหละครับผมมาเป็นเหยื่อ เอามาทุบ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 แล้วก็เอามาใส่เป็น เหยื่อตุ้มปลาไหล นี่ครับ เมื่อนี้เอามาสิบห้าหลังครับผม ตุ้มปลาไหล ตุ้มปลาไหลนี่เฮ็ดเองนะครับ ผมเฮ็ดเอง ครับ ตัวนี้เฮ็ดเองครับ เลียนแบบ คล้ายๆตุ้มกุ้ง ลักษณะคือกันความใหญ่กับทอๆกันเพียงแต่ตัวนี้ตะไคร่จะจะห่างกว่าครับ งานี่ก็ ใส่งาพลาสติกเฮ็ด ครับเฮ็ดเองครับผม คอยติดตามชมครับว่า ใส่จังใดเพราะว่า อันนี้เป็นไม้ข้างหนองมันแก้วครับ ข้างหนองมันแก้วที่ใส่กุ้ง อีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับผมจะใส่ตาม ริมนี่ไปครับมันเป็นน้ำ พอท่วมหัวเข่านี่ละ น้ำปลาหญ้าครับเพื่อมี เอียน มาเข่ามีปลาไหลมาเข่า นี่ครับหนองนกเขา เออหนองมันแก้วครับผมไม่นหนองนกเขาขอโทษทีครับผมเว้าผิด <laughs> ครับนี่ หนองมันแก้วครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่เหยื่อกันครับผม ครับ มาเบิ่งวิธีการใส่เหยื่อเลยครับผม อันนี้ เหมือนผมกะเฮ็ดตามที่ ใน YouTube แหละครับผม ครับแต่ว่าของผมจะสูง สูงประมาณหัวเข่า ครับใส่เหยื่อนะครับผม ผมก็ใส่เหยื่อคือนั่นแหละ ใส่ไปเลย ครับ หลังแรก สอง สาม เดี๋ยวผมขอเวลาใส่เหยื่อจักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนใส่กันเลยครับ ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผม ไป ไปเบิ่งวิธีการใส่กันเลยครับผม ผมจะเอาไปสามหลังกัน ครับ ผมจะใส่อยู่นี่จักสองหลังสามหลังนะครับ หามุมใส่กัน กะมีคนมาใส่แน่ละ ครับ คอยติดตามครับผม ใส่สีนอ ครับ โอ้น้ำลึก ครับมาเบิ่งหลังแรก ครับ ผมมาใส่นี่ น้ำประมาณครึ่ง หัวเข่าครับประมาณหัวเข่า นะครับ ผมขุดหลุมไว้ละ ขวดหลุมออกสิครับผม แล้วก็ใส่ลงไป ครับ ตั้งเลยครับผม ผมใส่จั่งซี่แหละ แล้วก็หญ้าปกไว้ กันหายครับ นี่ครับหลังแรก เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ครับผม หญ้าปกไว้ ครับเดี๋ยวเบิ่งต่อหลังสองเลยครับผม ครับหลังสองครับผม นี่ครับผมกวาดไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่กันเลยครับผม รู้ว่า แถวบ้านนี่ผมมันบ่ค่อยมี เอียนปานใดนะครับ รู้ว่ามันจะเข้าบ่ โอ้มันตื่นตัวนี้ หยับลงจังหน่อย กันหายครับ ใส่ในคลองเลย หยับลงที่ดีกว่าครับผม ครับ ครับหลังสอง แทงปากดีๆ ครับหลังสองเรียบร้อยแล้ว หญ้าปกไว้ครับผม กันหาย แต่ว่าเจ้าของก็จำบ่ค่อย <laughs> บางทีก็หายครับผม เจ้าของก็จำบ่ได้คือกัน แต่ว่ากับ คือจะจำได้อยู่ครับเพราะมันเป็นแถวเดียว โอเคครับเบื้องหลังสามครับผม หลังสามครับ ใส่กันเลย อุน้ำเลิก โยกนิดนึงครับ พกไว้ ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสามหลัง เดี๋ยวผมขอเวลา ใส่ ตุ้มปลาไหลกันได้ครับเด้อ เดี๋ยว ค่อยมาพ้อกันหลังสุดท้ายครับผม เหลืออีกสองหลังครับผม เหลือตุ้มอีกสองหลังใส่ไปแล้ว สิบสามหลัง ใส่นี้หนองมันแก้วครับ เบิ่งว่าจะรุ่นนี้บ่ ครับเหลืออีกหลังนึงครับผม ชมต่อเลยครับผมหลังสุดท้าย ผมว่าจะใส่มุม จะใส่มุมพูน ไปเบิ่งกันเลยครับ ใส่หม่องปลาหกหกจังหน่อย ปลาไหลมันมักปลาหกหกครับ ผมว่าจะใส่แถว นี่ละแถวเรือ ใส่ตุ้มกุ้ง มื้อนั่นแหละครับผมหมายมื้อนั้น ลองเบิ่งว่าจะมีโตบ่ นี่ละ เอามุมนี่ละครับ เดี๋ยวผม แปลงหมองใส่ก็เด้อ น้ำลึก ใกล้นี่ละเอา ครับ แล้วแล้วครับหลังสุดท้าย ทั้งหมดสิบห้าหลัง ก็คอยติดตามชมว่า มื้ออื่น จะมีโตให้ท่านผู้ชมชมบ่ครับเพราะว่าปลาไหลแถวบ้านผมมันบ่ใครหลายปานใด กับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผมค่ำเหมือนเก่าคือเก่า ครับ ค่ำคือเก่าครับผม ตะเวนตกดินแล้วครับ ก็ ต้อง ขอลาจบคลิปจะเพียงแค่นี้แล้วครับเด้อ พ้อกันมื้ออื่นเช้า คอยติดตามชมครับผมว่าจะมี ผลงานให้ชมบ่ครับ โอเคครับผมจากลุงแอร์บ้านนา ครับผม